น่ากลัว น่ากลัว เฮ้ยกลัวนะอย่าไปใกล้นะลูกนะมันจะกัดนะตัวเนี้ยนะ เนี่ยน่ากลัวเฮ้ยเห็นไหมเขากลัว เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวนะ น่ากลัว เห็นไหม เย้ แล้ว แล้ว ดื้อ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 โอ้โหรถไฟ รถไฟรถไฟ เห็นไหมมันมีฟันมันจะกัดเอานะนั่นน่ะ น่ะอันนี้อะไรลูก อันนี้อะไรคะ อันนี้มดใช่ไหม อันนี้มดอะไรลูก มดแดง มดแดง น่ะหนูจำไว้นะมดแดงเห็นไหมนั่น น่ะน่ะ เฮ้ยระวังกัดด้วยล่ะ เออ นั่นนั่นมาขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วว้ายร้องเลยร้องไห้เลยขึ้นหลังแล้วขึ้นหลังแล้ว พ่อช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ไงเอาผลไม้ให้เขาแล้ว เขาจะไปทำเขาจะขึ้นรังเขาแล้วเขาไม่มาหาเราหรอก ไหม เออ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  ไหม อันนี้อะไรนี่ลูกนี่นี่นี่ตัวอะไร นี่ตัวอะไร
จบพัน
ผึ้งน้อย อ่ามาดูนี่มาดูนี่ถอยออกมาอย่าดูใกล้อ่าดูผึ้งน้อยนะ
จบจบปั๊บ ปั๊บปั๊บ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง น้องเพชร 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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งมันผมก้อนนี่มันปึกซึกนี่ เขามันให้กระดึงออกยี่สิบว่ามันยังนี่เหรอนี่ อันมัดเนียน อันมัดเนียนก็บ่ออกแต่ว่า ข้างอัน มันเจ็บ อันมัดโยโย่ออกให้ ดึงบัดนี้ กี่โมงแล้วนี่ พอนอนไป พอนอนหรือยังคะ ไป ไอ้ยังเหลือ ระวังหัวนะระวังหัวนะ ระวังหัวนะ ระวังหัวนะ ระวังหัวนะลูกนะ ว้ายมองจับไปว้ายว้าย ว้าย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  อ้า เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเอ้ย ฮะผึ้งเหรอแมงตะเต่า แมงรันแมงวัน แมลงวัน แมงตะเต่า ฮะ สีดำ หลังสีแดง ขอหน่อยขอหน่อยขอขึ้นมือหน่อยเห็นไหม ได้แล้วนะอันนี้อะไรผึ้ง ผึ้งน้อย อันนี้ตั๊กแตน โอ้ ตัวอะไรอะลูก